สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับผม มาสูบปลา สังน้อยๆ ครับ อยู่ไฮ่นา เห็นแต่ปลาเข็งกับปลาดุกน้อยบ่อน บ่รู้ว่าสิมีปลาใหญ่บ่ กำลังติดตั้งทำการครับ อันนี้ก็ตุนเสบียงครับ ขนมแนวกิน ด้านนั้นพอนะครับ กำลังตั้งเครื่องอยู่ เป็นสระบ่ใหญ่ครับ ประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละ ความยาว สระเล็กๆ ลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีปลาใหญ่บ่ เดี๋ยวปลาบ่อนอยู่ดิ <laughs> ปลาหยังบุ นี่นะครับผม อยู่ใกล้สิปีใหม่แล้วครับ สูบปลาหาแนวกิน ว่าสิหาหนู หนูขวยหนึ่งอยู่ขอบหนองขอบสระ เริ่มทำการแสดงนะครับ ติดเครื่องสูบน้ำเป็นที่เรียบร้อย มานั่งเบิ่งปลาครับ วันนี้ขึ้นหัวมีตัวใหญ่บ่ ปีนี้น้ำท่วมรอบสองรอบพุ้นแล้วครับ บ่รู้ว่าปลาสิอยู่หรือสิไปนำน้ำ ทรงมีฟอง ทรงนี่บ่อนอยู่เด้ ปลาเข็งอะ
นี่ปลาเข็งกับปลาอีเดือด
<laughs> ไอ้มีเจ้าสระ พุ้นแล้วครับ อู้ ขึ้นหัวออกไงตอม
เดินมาบวกกันเนี่ย
บวกค่อยหน่อย บรรยากาศครับ ก่อนปีใหม่สูบปลากิน อันนี้บ่เป็นหยัง กินอย่างเดียว <laughs> ลมเย็นๆ ครับ มาเด้อครับ มาจับปลานำกันเด้อ อีกประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงครับ หนองบ่ใหญ่ สระบ่ใหญ่ เป็นบวกน้อยๆ ดอก เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ จะมีปลาใหญ่บ่ น้ำจะบกแล้ว ปลาอยู่ไหนก่อน <laughs> หลีนะขอนน้ำคุมใหม่หรือเปล่านี่ เก็บไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว ปลาน้อย จะมีปลาใหญ่บ่ พูดละ
ใส่ พูดละ ใส่
<laughs> แหมมึงไปเห็นปลาแถไปใส่เหมือนมันบ่อนอยู่บ่แหลก เนื้อถุงก็ได้มาแน่นอน
ว่า2,000นะ
โอ้โห ปลาคือหลีด นี่หรือตัวปลา
เอ๊ะตัวปวดไว้มันได้ใส่แล้ว
มันหลีอยู่มันหลีอยู่ เดี๋ยวให้น้ำออกเหมือนกันเขารู้กันเลยแหละ
มาแล้วมาแล้ว
ใส่ปลาอยู่ไหน
บักโบ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อยู่ไหน อยู่นี่ตัวนึงโอ้โห ใส่ใส่
ไปกันเนาะ
ไปก็ไม่ได้ไปท่าอีก
เอ๊
เย้มาแล้วครับหนึ่งแต้มต้อมอยู่มึงนี่ต้อมนี่
มันหมากหลายอยู่
ต้อมต้องมาเอานี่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 ต้อมมันนั่นอยู่มาหันละ
หัวซัก
ละเห็นบ่เป็นคู่อยู่นั่น
โอ้นี่คือตัวงามงามหุ่นกันหลายตัวอยู่
อยู่อยู่อยู่
จับประทัดเอาเอาตัวใดก่อน
นี่นี่เอาตัวนี้
ไปกัน
นี่เนี่ยนี่นะเห็นมันเนี่ยหลังมันนะ
เนี่ย
เออ
หัวไปทางไหน
ชุบแต่ถุงไว้ช่วยนะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็พอแล้ว
เต็มมับเลยนะ
ออกออกออกมันจะได้จับอีก
โอ้หลายอยู่เนี่ย
ต้อมออกอีกแล้ว
โยโยโย
อู้หลุดงามงาม
อยู่โอ้กูถือจุ่มเลยกูใส่ชุด
เอาเนี่ย
แก้วโอ้โหงามไม่ได้ปลาคอคุณเลย
เดี๋ยวมันหลีอยู่น้ำใจไปใหม่หลายอยู่กำลังหม่างขอบสางปลามันดูดอยู่ขอบอุ้ยนี่ทำนี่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 
บอกตัวน้อยปวด
ทำขาหรือมั้งหันน่ะ
พอดูคือมีแม่ผู้สาวขึ้นบักแฮงเลย
แม่นมาเห็ดสางไม่เลยมาสูบปลาบุนี่ <laughs> วู้ดีๆเอานั่นนั่นนั่นปลาคอ
นี่ตัวหนึ่งโอ้ปลาคอใหญ่ได้ตัวนี้
กำลังงามตำตำ
ตอมมาจับตอมมาจับด้วยสิลงสิตมพุ่นก่อน
เป็นด้านหลังโอ้สีดำปึ๊ดเลย
สองตัว
มันมาลีอยู่นี่เนาะ
มีปลาดุก
อีกตัวหนึ่ง
โอ้ตอนจัดการนะ
เอาสิเอาคือว่าถือผามาน้ำ
ตัวดุกดุยดุกดุยบ้างหมุดวางห้องอะไรโอ้ย
คม
คมหัวปลาคอเส้นกันปลาเข็ง
ตำจับคู่กันสองตัวเลยเนาะอีเดี๋ยวต้มแล้ว
คันถือเบ็ดก็ว่ายีบิ๊กไซเลยเนี่ย
คันถือเบ็ดก็ว่าเบ็ดขาดแล้วตีแต่เบ็ดขาด
จับได้ของสองตัว
แต่เบ็ดขาดพี่เดี๋ยวว่าตัวใหญ่ครับเนาะ
จับ
คู่กันคู่กัน
จับเนี่ยสองตัวจับไปเลย
เดี๋ยวจับปลาสองมือ นี่แหละคู่เดียวนี่แหละ
ปลาดุกหน่อยหลายอยู่นี่ครับ
ไอ้ยา
อีกตัวนึงเหยียบมักค่าตีนแล้ว
เอาไปใส่
นี่แหละเอามาไว้แล้วสิได้ปลาอยู่นี่
แต่ว่าปลาเริ่มจ่อยแล้ว
อ๋อ สุดมันคืออ้วนอยู่ตัวหนึ่ง เริ่มได้แล้วครับ เริ่มเหยียบไปเหยียบมา มันขึ้นหัวแล้ว เอาถุงมาพี่เลย โอ้ หมาหน่อยนี่ ขันซ้ำยามเบ็ดอะ ถุงนึงแล้วครับ
อ้าย หูปลาไหลคือบ่มีตัว
เฮ้ย ปลาเข็ง
นี่ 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 หอยนี่เด้ครับนี่
เออ
นี่ปลาเข็งอ่ะ
ปลาจากไหนเนี่ย
หลียังสิแหละ ตัวงาม นี่นะหัว
บ่กินก็จังไปปล่อยเอา
ปลาเข็งเขาในซอกไม้
ปลาดุกก็บ่ค่อยมีนี่แหละ เพราะว่าปลาดุกนี่
โอ้ อยู่ด้วยปลา
อันนี้นี่
อันนี้ไม่บวก ต้องเอาขอบขึ้น
ตีนใหม่นะเพิ่น
มันหลุดเข่าข้าง มันบ่ลงไปล่าง มันอยู่ในขอบ ปลาเข็ง ปลาใหญ่ ปลาเล็ก นี่ลงไปแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาค่อหน่อยใส่กัน
ปลาค่อปน
เก็บไปเรื่อย
ๆ ได้ปลายังคู่ขวดแท้
เอาให้หมดเลย
มันก็ปลาเข็งนะ บายแห้งกับปลากาได้ปวดด้วยปลาเข็งก็ได้ ดุยดุย
เดี๋ยวหาตัวมันขึ้นหัว
นี่คันถือเบ็ด เส ต่อก็ว่าซ้ำแขนเลยครับเนี่ย
ไงวะ พอปน
ปลาดุกตัวยังไงวะ
ปลาดุกเอ็นหน่อยตัวเดียวขอเลือกเขากันครับ
หาหูปลาไหลอยู่บ่มีนี่
เหมือนจะมีตัวใหญ่ครับ
อยู่ไส
เลื่อนเลื่อนเลื่อน บัวบา บัวบาแล้ว คนละตัว โอ้ ลายสักไว้ก็เท่แล้ววะ
นี่
โอ้ อันนี้ นี่ นี่ ตัวนี้ เอาตัวคุณก่อนดีกว่า จะฟงเสตา มาแล้วครับ
ใหญ่กว่าแขนอีกครับ
ถือเบ็ดก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับ ต้องบวกนี่อีกหนึ่งนี่ นี่เตะห้อยตีนนี่แหละ
ปลาดุกอีก
ปลาคอ ใหญ่ปะ ทำถือเบ็ด
คันถือเบ็ดใหญ่อยู่
หน่อย ทำนี่ก็งามแล้ว เดี๋ยวปลางามสี่ห้าตัวแล้ว <coughs> ถ้าขอเป็นปลาเข็ง
เอาลงไปไว้
บ่มาดอก
ว่าเบิดแล้ว เอาไปขังต่อเอาขึ้นไปขัง
มาลุ้นตัวนี้กัน ลูดออกลูดหางออกลูดหางออก ลูดหางออกก่อน
หลุดวื้อแล้วเอ๊ะ
ไอ้ตัวปลานะ
ซ้ำเก่าแล้วพวกงาม
มันไม่ทำขาตัวดิ
เออหลายตัวน่ะหลายได้ซุ่มคนนี่หละ
โอ้งามอยู่
เห็นมัน ขึ้นมาเนี่ย
นั่นเจ้าเรากับปล่อยมันไม่ค่อยท้ายดูดิเอ้ย
ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เอาละเอาตัว
คนเดียวกันหลายอยู่ตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยปีนเบิ่นๆให้เขาเห็น
มันอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะได้แล้วสักลงตัวนี้มันจี
ตัวยอดละหาเบิ้งไหม
ก็เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นเหรียญซ้ำนี่หนึ่งมันเนี่ยขึ้นมารอบเนี่ย
แปลงร่าง
โอ้เนี่ยตัวนี้
นี่เอาจับเอาตัวนี้ก่อนเอา
เอา
โอ้ย
นี่
หัวเขาจ้อย
นี่
เอามันหัวสักลงตัวนี้มันเสียแล้วไหม
ได้ต้มสมอยู่นี่ เอาดีๆ
เสียแล้ว ดุดนี้ได้คือเก่าน่ะ ไปมา
ได้ไป
หัวหูปลาไหล้
โอ มาอีกสองตัวสวยๆครับแก
มันมือทอด
สองตัวสวยๆพอได้ต้ม
มันสีหุ่นนี่อีกหลายตัวอยู่แต่มันหมุนดีอยู่ได้เปล่า
แม่นเคลียร์หินออก
นอนเกียกของเนาะคือดี
นี่ปลาเค็งไงอ่ะโอ้ปลาคอ
กินกับไปปล่อยปลาเค็ง
คนใน
อันนี้รุ่นเหรียญ
ยามถือเบ็ดคือ สู้หาลงๆนี้ได้หรอ
ขอใน บวกหน่อยๆครับพ่อได้ปลาอยู่นี่
นี่ก็ปลาคอหน่อย
ปลาคอหน่อยคอ2 นิ้ว โผล่มือโปรตีน
พอดีเศร้าแห้งกับไปบัดถือกระดูกวัดว่าหันก็ได้ หลอนเลยว่าเด้
เสียละคือบ่เห็น
ปลาดุกเอ็นหน่อยนะ
ซับนี่เลย
<laughs> นี่แหละครับบวกเพราะเอาเจาะนี่แหละ งุ้มกันอยู่สองคน
เดี๋ยวอยู่ในจานเตากูดอ
อีพอปน
ปลาสลิดก็มี
ปลาสลิดปลาเข็งปลาช่อน
เดี๋ยวเถอะวะ
ปลาดุกบ่ค่อยมี
ปลาเข็งหน่อยก็ได้ เอาไปด้วย
ทำขายจานเตาอีกตัวเนี้ย
ขายัง
ขายอีผันเดียวเลย
ดูบ่พอป่ะ ดูบ่มา
ลองแท่งปลาไหลเบิ่ง
อ้ายขอปลาไหลเกิดมีถึงเลย
ยิงอยู่ไตตีนอมั้งหั่น
มันบ่มีตัว
ยิงอยู่ไตตีนอ
ตัวมันน่ะดิ
ไอ้กับหัวบ่หุ่มเลยครับดอกเนี่ย หัวบ่หุ่มเลย <laughs> ตัวความงาม เดี๋ยวไปคู่ก็เอาได้ขี้ดินแท้
สาวหานะ
เริ่มแท่งไปไรแล้วครับ
ปลาคือสิเดี๋ยวสนิทแต่ที่ปลา
จะหูเด้อ แข้งกับเราหู มีหูเดี๋ยวรุนเลย
ไปกินจะขีดละ
หลายอยู่ลูกขอบอ่ะ
ปล่อยมันลงมากปล่อยมันลงมากเอาเลย
แต่ว่าปลาไหลบ่มีนะเคยอยู่สางนี้
<laughs> สียาเสร็จครับ ไปเอาตรงนี้หันเออนี่ คู่กันครับยาเฮ็ดถือกล้อง มาครับมาเรื่อยๆพร้อมงามอยู่พอได้กินอยู่
มันถือเบ็ดกับว่ามันคักเลยเนี่ย
ปลา
เออแต่มันถือเบ็ดแต่ว่าปลาสูบมันกัน
เฮ้ยตรงนี้นี่ไปแล้วต้อม
มึงไปทัวเปียด้วยนะกู
นั่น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 
โอ้สั่ง
โอ้ได้สามถุงแล้ว
กูแบบแบบ
ปลาไหลไม่เห็น
โอ้ปวดเอว
เฮ้ยมาเบิ่งนี่เขาเห็นตัว
นุ่มนุ่มนุ่ม
ตัวอะไรครับ
มาแล้วว่าสางนี่มักได้กบว่ะ
ใส่ลูกออกเบิ่งเนี่ยไม่เห็นล้างออกก่อน
เอาเลขเอาเลขเอาเลข
อ้วนดีจังเลยล่ะ
เนี่ยสางนี่มักได้กบได้อีกแล้วพี่
แอบต้องเอาล้างน้ำเนี่ยโอ้งามเลยเนี่ยหนาคือคนเลย โอ้ปลา
มาแล้วสางนี่มักได้กบขึ้นมา
ลงจะชานี่ย่านกบนี่
แมนปลาเขาโอ้ช่วงนี้คือช่วงเก็บตกนะครับ สูบแบ่งกันแล้วสำเนียงเนาะสำเนียงสูบแบ่งกันก็พอละ
เหมือนราคากันใช่แล้วก็หลายๆเขาก็
ต้อมต้อมพี่ต้อมข้างหน้าพี่บ่พอขึ้นมาหันนะบัวบักใหญ่เลยบ่ต่ำก็ทำเขียนล่ะเบิ่งทรงเราอยู่บวกเนี่ย
ที่ปลายก็สูงที
กินบ่เบิดเด้อกินอะไร
ปลาตองปลาอันนั้นนะตอง
ตกเขาหน่อยมาก
อยู่บวกข้างหน้า
กินเบิดหลาย บ่เป็นไรเลย
ปลาเสียตำบักหุ่ง
ก็กินปีนก็เข็งว่ะ เอากินที่หุ่นกองท่าน้ำว่าไปน้ำเอาไปกินเลย ท่าหนีด้วย โอเค โอเค
ณ ช่วงเวลานับจากนี้ถึงเวลาอันสิ้นสุดแล้วของการจับปลาหนองนี้
ลงทุน 300
ลงทุน 200 ค่าน้ำมัน ค่าน้ำแข็ง และค่าขนม แต่พอต้มอยู่ หัวต้มซ้ำแขนบุญนะ เขาไปเห็นดีนะ เห็นเอาหัวนั่นนะ <laughs> นี่มาเบิ่งผลงานคร่าวๆ ครับ ประมาณนี้ละ สาหน่อยมัน คือว่าพอได้กินอยู่ มันบวกค่อยหน่อยสิดอก พอตัวงามกะ แต่พอ โอ้ แต่ปลาเค็งหลายกว่า พอครอบงามเกือบ 10 ตัวอยู่เด้ ถือว่าพอได้กินอยู่ครับผม บรรยากาศบ้านๆ เนาะ นี่ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ ไปล้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ